嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ、戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠リーガ。
การแข่งขันฟุตบอลไอออนลีเกอร์ยังดำเนินไปเรื่อยๆ และทีมซิลเวอร์แคสเซิลซึ่งในช่วงแรกเป็นทีมที่อ่อนแอมาก แต่ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือ จนกระทั่งสามารถเอาชนะมาได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศทำให้นายทุนใหญ่แห่งองค์การดาร์กไม่พอใจและต้องการจะทำลายทีมซิลเวอร์แคสเซิลให้เร็วที่สุด โดยใช้วิธีสกปรก แต่พวกเขาก็รอดมาได้ทุกครั้ง และยังทำให้พวกเขาได้พรรคพวกที่กลับใจจากดาร์กมาเพิ่มอีกด้วย และในครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศที่สนามแข่งขันเมืองคิงส์เลย์ซึ่งได้ชื่อว่าเมืองแห่งสายลม พวกเขาจะเอาชนะทีมดาร์กปรินซ์แชมป์เก่าได้หรือไม่ ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปครับ เสนอตอน ลูกไม้ตาย ลูกเตะวิหกเหินลม เอาแล้วนะ
สู้เขานะแม็กนะ
ลมเหรอ
ให้ตายสิ การแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ ขอร้องละผู้จัดการให้ผมลงแข่งด้วยเถอะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นละวินดี้ เธอเสียหายมากที่สุดเลยนะ ถ้าโดนโจมตีมากกว่านี้อีก อาจจะทำให้ซ่อมเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วก็ได้นะ
แต่เย็นๆก่อนสิเดี๋ยวก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรีบร้อนไปทำไมเรา
เอาเลย เสร็จกัน ลมแรงจริงๆ
โอ้โหลมพัดบอลไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ
ก็ที่นี่เมืองคิงเล่เมืองแห่งสายลมอยู่แล้วนี่นานักกีฬาทีมซิลเวอร์แคสเซิลเนี่ยไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะเนี่ยสงสัยว่าจะต้องปล่อยให้ทีมดาร์กปรินเป็นแชมเปี้ยนเหมือนเดิมซะแล้วละมั้งงานเนี้ยฮะ
เอาละครับกอฟุตแห่งทีมดาร์คปรินซ์ใช้วิธีอยู่เหนือลมนะครับให้แรงลมช่วยด้วยครับท่านผู้ชมครับ อ้อ โอ้โหกอฟุตยิงโด่งไปแล้วครับ
อืม เฮ้ยอย่ามาขวางนะ
ลูกไปอยู่กับโกนมาสแล้วครับตอนนี้กำลังเลี้ยวไปหน้าประตูซิลเวอร์
ฉันไม่ยอมให้แกผ่านไปได้สะดวกสะดวกหรอก
เฮ้ยอย่ามาขวาง หลีกไปให้ไกลๆเลย
ได้เลย นี่นะ
เดี๋ยว โอ้ อ๋อ เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวฝีมือแค่นี้เป็นกองหลังเหรอ
ลุยเลย
เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย มาจากทางไหนกันแน่นะเนี่ย
เฮ้ย
เห็นแล้ว
ยิงเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นลูกชูตของโกฟุตครับ
เรียวเคนเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่ตกลงมาเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปใหม่นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวนะครับ
เรียวเคน ลูลี่ เป็นยังไงบ้าง
ยังซ่อมบูอาร์เมอร์อยู่เลยอะค่ะริวเคนเป็นอะไรไปเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก
ริวเคน
ขอโทษด้วยนะ ที่ปล่อยให้เสียประตูไปได้
ไม่ต้องคิดมากหรอก เรายังมีโอกาสแก้คืนได้นี่นะ
ริวเคนไม่เป็นไรแน่เหรอคะ
อืมก็เสียหายมากเหมือนกันนะ ถ้าไม่น่าเชื่อเลยว่ายังยืนไหวอยู่อีก
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปคอยดูต่อนะ
เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับนักกีฬาจากซิลเวอร์แคสเซิลสภาพแย่กันไปหมดเลยครับ
สงสัยพวกซิลเวอร์แคสเซิลน่ะคิดว่าแค่กำลังใจก็เอาชนะได้ละมั้งโธ่เอ้ยปัญญาอ่อน
<laughs> การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น จะยืนจนจบเกมไหวกันหรือเปล่า เราต้องทนกันต่อไปจนกว่า พวกมักวินดี้จะซ่อมเสร็จแล้วมาเปลี่ยนตัว
แมกนัม ท่าทางเจ้าพวกนั้นมันถนัดแบบเล่นสกปรกนะ
ใช่แล้ว
แต่อย่างนั้นฉันพอจะช่วยอะไรทีมเราได้บ้างล่ะ
จีแซด
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันรู้แล้วว่าทีมซิลเวอร์แคสเซิลไม่เคยโกงใคร
อืม
เริ่มแข่งต่อแล้วครับแมกนัมเอสโยนลูกไปแล้วครับแต่โกอาร์มก็ตรงเข้ามา
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกผ่านไปได้ง่ายๆหรอกนะเอีย
เอาแล้วนะ
เฮียอะไรนะฮะ
โอ้โหจีแซดครับท่านผู้ชมครับสมาชิกใหม่ของทีมซิลเวอร์เข้าไปขวางตรงกลางแมกนัมกับโกอาร์มรับเขาก็โกอาร์มเต็มๆเลยครับ
เฮ้ยแกต้องถูกฝังกลางสนามนี่แมกนัม
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะอ๋อ โอ้โหอีกแล้วครับท่านผู้ชมจีแซดดักทางไว้ได้แล้วครับ
เดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับจีแซดเอาตัวเองเข้าขวางการโจมตีของทีมดาร์กช่วยปกป้องแมกนัมเอาไว้ได้นะครับ
ทำแบบนี้เขาเรียกว่าโง่ครับ ยอมเอาตัวเองเข้ารับเข่ารับศอกของศัตรูซะเองแบบนี้เจ็บตัวเปล่าๆไม่มีทางชนะหรอก
เหล็กของฉันมันต่างกับของพวกแกหลายชั้น แรงแค่นี้ไม่สะเทือนหรอกนะ
ว่าไงนะ
แมกนัมมีโอกาสยิงประตูแล้วครับ โอ้โหลมมาอีกแล้วครับลมที่เมืองคิงเล่นี่เป็นอุปสรรคจริงๆ
ใหญ่ช่างใหญ่
อีกนิดเดียวนะรอนิดเดียว
ขอโทษนะ อุตส่าห์ส่งลูกมาให้มีโอกาสยิงประตูแล้วแท้ๆเลย
อย่าเอาไปคิดมากเลยนะ ฉันทำให้พวกนายโทรมแบบนี้ฉันต้องรับผิดชอบ
บอลไปเข้าเท้าของโกพุทธแล้วครับ
หน่อยแน่ไม่ให้ยิงได้หรอกนะ
เอาแล้วนะ
ไปเลย
ออกลง อ้า อ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับการบุกของสามพี่น้องตระกูลโกตอนนี้โกพุทธยังเลี้ยงบอลไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วเหรอมาเลย
อีกแล้วนะครับจีซัดแห่งทีมซิลเวอร์ลงทุนเอาตัวกันกองหลังไว้เองเลยครับ
เจ้านี่มันต้องบ้าแน่ๆเลยครับปล่อยบอลไปทางอื่นแต่คอยกันกองหลังไว้อย่างเดียว
โกนฟุตมีโอกาสยิงประตูอีกแล้วครับ
แย่นะประตู
เสร็จเราละ
ทีมซิลเวอร์ตั้งกำแพงแล้วครับ
คิดว่าจะขวางเราได้อย่างนั้น
บอลลอยโด่งกันไปแล้วครับกำแพงกระเด็นไปคนละทิศครับ
ว่าไง
บนน้ำมันลงได้แล้วล่ะครับ
เข้าใจแล้วซ่อมตัวอื่นต่อไปเลย
รู้แล้วนะ
กรรมการขอเปลี่ยนตัวครับ
มีผู้เล่นในสนามทั้งหมดสิบเอ็ดคนมีผู้เล่นทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ใครก็ได้ ช่วย ช่วยพาจะไปที่ตำแหน่งเปลี่ยนตัวที่
เออคราวนี้เสร็จเราแน่นอนไม่มีทางเราหรอก ปล่อยไป อ้า ฮ่า เอาละลูกเตะ Hyper Bomb
โอ้โหลมพัดบอลลอยไปทางอื่นแล้วครับ
ซูเปอร์เฮด
ได้แล้ว
คนครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
จ้า
ถึงแล้ว
ให้เปลี่ยนตัวนักกีฬาได้
ลูกเตะพลังนาปา
มาแล้วบูราเมอร์ ยา
บูอาร์เมอร์รับลูกเตะของซูเปอร์เฮดเอาไว้ได้ครับ
หมดเวลาครึ่งแรกหมดเวลาครึ่งแรก
ขอบใจมากนะบูราเมอร์ ไม่เป็นไรใช่ไหมเร็วแคน
บูอาร์เมอร์
อีกสักพักหนึ่งทัพใจกับยูทาโร่ก็จะออกมาพร้อมกันได้เลย
แจ๋วเลย
แต่ว่าวินนี่ยังซ่อมไม่เสร็จนะ
อืมไม่เป็นไร
อืม มีแรงรับมือเราขึ้นมาแล้ว
งั้นเหรอแล้วจัดการเขาเด็ดขาดเลยเซ่
เป็นยังไงบ้างล่ะทุกคนพอจะวิ่งไหวไหม
ไหวครับ แต่โกอาร์มกับโกมัสลงด้วยแบบนี้แย่เลยครับ
พวกดาร์กลุยกันเต็มที่เลยนี่ ถ้าแพ้คราวนี้ก็เสียแชมป์เป็นครั้งแรก พวกนั้นก็เลยใส่กันเต็มที่นะสิ
แหมแต่ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนี่นารับรองพวกดาจะต้องตกใจฝีมือเราแน่ๆเลย
ผู้จัดการครับ
ฮะ
ผมน่ะเอออยากจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ครับ ยังไงก็ต้องชนะนะครับ
ริวเคน
ริวเคน พวกเรามาที่นี่กันก็เพื่อชัยชนะนี่แหละ
แต่ว่าเออ
โค้ช
ถ้าจะชนะได้ก็ต้องเอาชนะลมให้ได้ซะก่อนนะ
ลมเหรอ
ยูทาโร่ท็อปจอย
เฮ้ยเรามาแล้ว
ลมเป็นอุปสรรคมากเลย
อืม
ยังไม่เสร็จอีกเลยครับนายช่างใหญ่
ก็นายนะระบบมันซับซ้อนกว่าคนอื่นมากเลยนะมันต้องนานหน่อยเซ่
รอไม่ไหวแล้วผมจะไปแข่ง
เออจะเอ้ยจะจะเอาอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ ฮะ ให้ตายสิคุณอะไรดื้อชะมัดเลย
เอาละครับเริ่มแข่งครึ่งหลังแล้วครับซิลเวอร์แคสเซิลมีบูอาร์เมอร์เป็นผู้รักษาประตูส่วนกองกลางก็มีจูทาโร่ริวเคนแล้วก็ท็อปจอยที่ลงมาสมทบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตัวทำประตูอย่างมักวินนี่ยังไม่ได้ลงนะครับแบบนี้คงไม่ไหวหรอกครับ
เอาล่ะนะ
รับได้สิ
เจ้าโง่เอ้ยเฮ้ย เจ้านี่อีกแล้วเหรอ
อ้า
โอ้โหแบบนี้เล่นคนแล้วครับไม่ใช่เล่นบอลนะครับ
แม่สามพี่น้องนี่โหดสะใจดีจังเลยครับ
แมกนัมเอสโชว์ฟอร์มมาแล้วครับ
แมกนัมเอสนะ
เฮ้ยไม่ต้องปราณีมันหรอก
จัดการมันซะเลย
เฮ้ย ฮะ
ยา
แมกนัมเอส
แกเสร็จแน่จะแมกนัมเอส ยา แก
นี่มัน
ล้มอีกแล้วครับ
โอ้
บอลหายไปไหนครับเนี่ยแมกนัมยังลุกไม่ได้นะครับตัวอาร์มกับโกมัสยังรุมกันอยู่มีอีกสองคนมุ่งหน้าไปที่ประตูซิลเวอร์นะครับอ๋อซูเปอร์เฮดกับโกฟุตนั่นเองครับ
โอ้มองไม่เห็นลูกเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนยังไงเล่า
ลมพัดบอลลอยมาอยู่เหนือประตูซิลเวอร์แล้วครับท่านผู้ชมครับทีมซิลเวอร์แย่แล้วแมกนัมเอสยังลุกไม่ได้ซะด้วยสิครับ
จะเออ
บอลก็ค่อยย้อยลงมาแล้วครับซูเปอร์เฮดจะตามบอลทันไหมครับ
อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้เราปิดสวิตช์เมนแล้วนี่นะฮะทำไมมันเออถึงได้เออถึงได้เออ
เออผมต้องไปละ
โกนฟุตยิงด้วยลูกไฮเปอร์บอลครับท่านผู้ชม
ยา เออเออ
ฮะ
เออ
บุราเมอร์
นายช่างใหญ่ครับ ถ้าผมไม่ลงตอนนี้ ที่ผมพยายามทั้งหมดก็สูญเปล่านะครับนายช่างครับ
เอาละเข้าใจแล้วล่ะ
บุราเมอร์อดทนไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
วินดี้ลงได้แล้ว
เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับคราวนี้มักวินดี้ลงแทงครับ
วินดี้มาแล้ว ขอโทษที่รอนานนะแม็กนัม ฝากด้วยนะวินดี้
เฮ้ ไม่มีทางหรอก
วินดี้
เอาละครับบอลถูกส่งไปที่มักวินดี้แล้วครับ
ไอ้น่ะ
พร้อมลบ
ได้เลย
พร้อมรออยู่แล้ว
วินดี้ข้างบน
ไม่มีทางหรอกนะ
เลย
อย่าหาย
อะไรอ๋อ
มาร์ควินดี้หลุดจากกำแพงลอยฟ้าของสามพี่น้องตระกูลโกไปได้ครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะ ลูกเตะมาสปิน ย่า อ้า ย่า
ย่า ว้ายไม่ไหวโอ้ ย
เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกเตะของมาร์ควินดี้ทำให้เสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ยอดไปเลยดีจังเลยนะคะโค้ช
อืม เฮ้ยเราไม่ปล่อยพวกแกยิงได้อีกหรอกนะเดี๋ยวต้องถูกจัดการ
จะทำได้อย่างที่พูดเหรอ
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกอีกแล้วเหรอฮะ
โกนมาร์คยังรักษาบอลเอาไว้ได้ครับ
สายลมนี่ เราต้องเรียกลม ต้องจับทิศทางลมให้ได้ ได้ก็พ้น
โกนฟุตมีโอกาสอีกแล้วครับ
อีกนิดเดียว ช่วยพัดมาอีกสักครั้งเถอะน่า ต้องจับทิศสายลมให้ได้ สายลมที่พัดไปเร็วเหมือนนกบิน วิหกที่เหินลม อ๋อ นี่มัน
เอาละนะ
โกฟุตยิงลูกยาวเลยครับท่านผู้ชม
ลมอีกแล้ว
ลูกเตะไฮเปอร์บอมถูกลมพัดเปลี่ยนทิศซะแล้วล่ะครับแต่ทีมดาร์กยังไม่หมดโอกาสครับ
จับทิศได้แล้วเรารู้แล้ว ลมที่พัดอยู่ในสนามแข่งเนี่ย จะพัดหมุนไปเป็นเกลียว สายลมที่พัดตรงมาทางประตูจะทำให้เกิดเป็นทางลมขึ้นมาได้
เสร็จแล้ว
มาแล้ว จังหวะนี้ล่ะวินนี่ วินนี่ แต่เข้าเป็นทางลมเลย
ตกลง เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับมักวินดี้หลงทิศเตะไปทางประตูตัวเองแล้วครับ อ้าว บอลลอยโด่งขึ้นไปเหนือประตูแล้วครับ
แมงน้
ดีมาก
เอาแล้วนะยา
โอ้โหอะไรกันเนี่ยมักวินดี้แล้วก็แมกนัมเอสกับท็อปจอยด้วยครับท่านผู้ชม
ไปเลย
เข้าไปในทางลมแล้ว
ลอยไปแล้วครับไม่น่าเชื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอาแล้วนะ
ลูกเตะมัสซิก พี่หกเหินลม โอ้โห กลายเป็นวงล้อขนาดใหญ่หมุนไปเร็วมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ว้า
เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับซิลเวอร์แคสเซิลประสานตัวเองเข้ากับสายลมใช้ลูกเตะที่คิดขึ้นมาใหม่ทำประตูได้อีกแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขัน สิ้นสุดการแข่งขันแล้ว
เมื่อกี้นั่นมันอะไรกันนะ
เฮ้ย อ๋อ
ชนะแล้ว เฮ้ยชนะแล้ว
อะไรกันเนี่ยทีมชนะในการแข่งขันนัดสุดท้ายคือซิลเวอร์แคสเซิลนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการแข่งขันที่มันสะใจทุกคนจริงๆนะครับไม่มีการโกงเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นการเล่นที่ขาวสะอาดจริงๆนะครับเพราะไม่เคยมีทีมชนะเลิศทีมไหนเล่นถูกกติกาแบบนี้มาก่อนนะครับ
ทุกทุกคน
สำเร็จแล้วล่ะเอสมัน
แม็กเกลขอบใจมากนะ
โถ่เอ้ยพอชนะแล้วมันก็หายเลยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะนะ
ซิลเวอร์แคสเซิล เป็นทีมที่น่าสนใจดีนะ เอาไว้เจอกันคราวหน้าก็แล้วกัน
ว่ายังไงนะ แกจะสนับสนุนอย่างนั้นเหรอ ที่แกทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงแกรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ
ถ้าแกทิ้งทีมดาร์คปรินซ์ไปแบบนี้เท่ากับทรยศต่อองค์การดาร์คของเราด้วย
แต่มันเป็นเวลานานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ทำให้แฟนฟุตบอลสนุกกันได้ขนาดนี้ จริงไหมล่ะครับพ่อครับ
とても綺麗な星の夜、光の束さえも気づこうとしない君たちに本当の夢伝えたい。この星がなくしかけてる優しさ探そうよ。君たちのハートで感じてほしいの。だから見上げてごらんよプラネット、寄り添う星空プラネット、夢を注いでくれるよ。